สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษพร้อมมาที่ในเรียกงั้นมางัดโดมมาให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคที่ติดเซฟโยลิสครับดาบที่2ชาก้าให้เอเทียใหม่เอเทียไหลมาปาเจลี่ก็ชอบมาที่โอเดกาดก็แน่นไปหมดแล้วครับโดนสเปอร์ช่วยเคลียร์ออกมาได้เลือกเปิดมาทางเสา2ได้ขึ้นของปาเตอร์กดไม่ลงเลยครับ เข้าไปโทษได้แล้วจี้มาเสาแรกเปิดไปแล้วติดโยลิสตามสโนว์ได้นะครับ1-0ที่อาร์เซนอลขึ้นนำว่าโยลิสปัดตรงนี้ไม่พ้นครับโอ้โห
แล้วเลือกไปทางแคบครับไซสยงบีบประคองเอาไว้ซาก้าก็ยัดไปแล้วโอ้โห
ดูแล้วเล่นเองมีหักข้อดูสั้นเครื่องบิน คงไม่ขึ้นนะครับโอ้ได้ซ้ายมีช่องแบบนี้โอ้โหยังแค่ 1-0 อยู่ครับ
ใจของพวกอาร์เซนอลกำลังขึ้นสูงครับแล้วดูปาเต้วอลเล่แบบไม่ปล่อยตกเลยนะครับ
จากสวนของอาร์เซนอลข้างในมีแล้วซ้ายก็มีแต่ขอซัดเองโอ้โห 2-0 โดยมาติโนเดกาดนะครับโดนบล็อกอาครับฮาเบียบล็อกได้โอกาสของทางสเปอร์ฮาเบียมีเวลาได้บรรจงมาหาแฮร์รี่เคนเปลี่ยนทางโอ้โหแต่กินแลมสเดลไม่ได้ครับ ที่ใส่กาเบรียลยกแล้วหักข้อลูกนี้ข้ามคานครับตรงนี้คุณสกีพลิกได้อาครับพลิกแล้วไหลให้มาที่แฮร์รี่เคนครับยังกินแลมสเดลไม่ได้ครับ
ครูเซฟสกี้พลิกแล้วสร้างจังหวะนี้สวยนะครับเคนนี่ ดูนะครับเคนเป็นอีกครั้งที่เขาจ่ายได้สวยมากครับให้ซาสยงไม่ต้องจับเลยแต่โอ้โหแรมเซล super save จริงๆนะครับ
ถึงเอ็ดดี้เอ็นเคที่ก็โอ้โหยังกินโยลิสไม่ได้ครับวันนี้
เกมในช่วงที่เหลือจะจบหรือเปล่านะครับกับการที่ทำประตูที่3ให้ทีมไม่ได้ครับ
ซอนยิงก็ฉลับบล็อกแล้วลูกนี้ก็ติดกลางไว้แล้วยิงของเธอเฉยส้นเบาเกินไปครับโอ้โหกินแลมเดลไม่ได้ ทันเล่นได้ข้างในรอ2แล้วเคนเลือกย้อนมาให้กับทางซอนเฮืองมิน เหมือนจะฉลับแล้วครับก็จบเคนว่าอาร์เซนอลยังคงแข็งแกร่งแล้วครับ
เป็นหนที่2เท่านั้นในรอบ15 ปี